สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ ช่อง Sanya ครับผม นะครับ วันนี้เราก็มาดูน้ำหยดนะครับที่เราได้ติดตั้งไปแล้วนะครับ ต่อจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมได้ลงไป นะครับ คลิปนี้ก็มา มาเยี่ยมชมนะครับ นะครับ ระบบเทปน้ำหยด ระบบน้ำหยดนะครับ ของที่ ไร่สวนผมเองนะครับ อันนี้เราก็ได้ติดตั้ง อันนี้ อันนี้ก็เป็น ท่อเมนนะครับ ท่อเมนนะครับ เมนหลัก แล้วก็มาแยกเป็น แขนงนะครับ เป็นแปลงนะครับ อันนี้ก็จะ แปลงหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมได้ปลูกมันเทศ มันม่วงนะครับ มันม่วงญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ครับ ผมเพิ่งได้ลง ลงได้ประมาณ สองวันหรือสามวันนะครับ ผมก็ให้ระบบน้ำนะครับ นะครับ ถ้าภาพไวๆนิดนึงก็ขอประทานอภัยนะครับ ใช้ กล้องมือถือนะครับในการถ่าย นะครับ ก็อาจจะไวๆนิดนึง นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นวาล์ววาล์วเทปนะครับ วาล์วเทปน้ำหยดนะครับ นะครับ นี่ก็ท่อเมนนะครับ แล้วก็ติดตั้งมานะครับ ไปถึงจุดนี้นะครับ นะครับ นี่ครับ นะครับ นะครับ ตัวนี้จะพามาเชื่อมชมระบบหยดนะครับ นี่ครับ ครับ ก็เป็นระบบหยด นะครับ เป็นเทปน้ำหยด เนี่ยครับ เราก็ได้ติดตั้งนะครับ เป็นระยะระยะนะครับ นะครับ ตามแปลงนะครับ ที่เราได้ติดตั้ง นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ที่เราได้ทำไว้นะครับ ส่วนนี้ก็ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับ หนึ่งแปลงที่เราทำไว้เหมือนกันนะครับ ก็ระบบหยดเหมือนกัน นะครับ กำลังหยดได้ที่เลยครับตอนนี้ ครับ ท่อเมนนะครับ ท่อเมน นะครับ ตัวนี้เป็นท่อเกษตรนะครับ ก็จะบางๆนิดนึง นะครับ ใครต้องการแบบ มั่นคงและถาวรนะครับ เราก็ใช้ท่อ เอ่อที่มีความหนานะครับ ตั้งแต่ แปดจุดห้า นะครับ นะครับ แปดจุดห้า นะครับ ก็จะหนาๆนะครับ ดีหนามากนะครับ ส่วนตัวนี้มันแค่ห้ามิลนะครับ ครับห้ามิล ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันเขียนว่าห้าเฉยๆนะครับ น่าจะเป็นห้ามิลนะครับ สองนิ้วห้ามิล นะครับ แล้วก็มี แปดจุดห้า ประมาณนี้ครับ ถ้าหนาขึ้นไปก็แล้วแต่เบอร์นะครับ ถ้าเป็นท่อเกษตร นี่ครับ เพิ่งลงนะครับ ตัวแปลงนี้เพิ่งลง นะครับ ผมลงได้ประมาณ สองถึงสาม วัน นะครับ น่าจะประมาณน่าจะติดแล้วล่ะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นมันม่วงญี่ปุ่น นะครับ มันมันม่วง มันเทศ หรือเรียกชื่ออะไรล่ะ <laughs> ประมาณนี้ครับ มันม่วงมันเทศ นี่ครับ ถ้าเกิดเทปเรานะครับ มันสั้นเกินไปหรือมันไม่ถึงนะครับ เราก็จะมีการต่อนะครับ ตรงนี้เป็นจุดต่อก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับ จุดต่อต่อของเทปนะครับ เวลาเราซื้อเราก็ ก็ซื้อเป็น อบอกทางร้านเขาเลยว่าเป็น ข้อต่อเทปน้ำหยดนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเราใช้นะครับ เราต่อเออเราเราใช้ขดหนึ่งนะครับ แล้วเราตัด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 ไปนะครับ ทีนี้เราไปต่อขดที่สองนะครับ บางทีมันไม่ถึงนะครับ ระยะระยะไม่ได้นะครับ เราก็ต้องต่อ นะครับ แนะนำให้ซื้อนะครับ นะครับ ซื้อติดไว้เลยครับ อย่างผมใช้มา ปีปีแรก ปีแรกเราก็อาจจะต่อแค่ตัวสองตัวหรือสามตัวนะครับ ที่ได้ใช้ แต่ปีต่อไปนะครับ ได้ใช้เยอะ นะครับ เทปเราอาจจะมีการชำรุด นะครับชำรุดเนื่องจากว่า มีหนูมีสัตว์นะครับไปแทะนะครับ แล้วก็มดนะครับ กัดเทปน้ำหยดเรา นะครับ เราก็ต้องหาหาข้อต่อนะครับ มาใส่เพิ่ม นะครับ นี่ครับ ลงเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือ รอเก็บเกี่ยวได้เลยนะครับสามเดือน นะครับนับนับจากนี้ไปเลยนะครับสามเดือน หลังจากให้น้ำไปนี่ สามเดือนแล้วก็เก็บเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยนะครับ นะครับ ผมก็กะว่าตอนนี้เดือนมกรานะครับ ปลายเดือนมกรา กุมภามีนาประมาณเมษานะครับ ปลายเดือนเมษา มกรากุมภา มีนา เมษา ประมาณเมษานะครับ น่าจะประมาณเมษา นะครับ เก็บผลผลิต นะครับ เดี๋ยวผมมาดู ผมใช้อะไรเป็นตัวขับนะครับ เป็นปั๊มน้ำดีกว่าจะพูดเรื่องปั๊มน้ำดีกว่า ครับตัวนี้ผมไปใช้ท่อ พี อี นะครับ พี อี มันเหลือจาก ผมเดินผมเดินในครั้ง จาก ครั้งก่อนนะครับมันเหลือนะครับผมก็เลยเอามา ใช้นะครับตัวนี้ ครับ วิธีการต่อท่อ พี อี กับ พี วี ซี เข้ากันนะครับมันก็จะมีข้อต่อนะครับ นี่ครับ ก็จะ <coughs> นะครับมีขายนะครับ มีขาย ตามร้านเกษตรทั่วไป นะครับอันนี้เป็นบาดาลนะครับ บาดาล นะครับ <coughs> บ่อหน้าหก บ่อหน้าหกนะครับ ใช้ปั๊มหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยวัตต์นะครับ เป็นปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับหนึ่งพันห้าร้อยวัตต์ นะครับติดตั้งเองนะครับตัวนี้ นะครับติดตั้งเอง นะครับน้ำออกสองนิ้วนะครับ นะครับ <coughs> ผมใช้ทั้งหมดแปดแผง นะครับ ที่แรกผมใช้ปั๊มเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับใช้สี่แผง นะครับ ผมก็เลยขยับมาเป็นแปดแผงแทนนะครับ ก็เลยเป็นการต่อเติม นะครับ นี่ครับติดตั้งเองนะครับ ติดตั้งเอง นี่ครับ ยี่ห้อ จูปิเตอร์นะครับตอนนี้ ปั๊มผม เอ่อรอบอยู่ที่ สองพัน นะครับ สองพัน กว่ารอบนะครับ เพราะแดดจะหมดแล้วนะครับ นะครับ เหลืออยู่ <laughs> สองจุดหก แอมป์ หลังจากกินกินไฟไปแล้วนะครับ ติดโหลดนะครับติดโหลดอยู่ที่เหลืออยู่สองจุดแล้วก็ตัวนี้จะเป็นวัตต์เหลือสามร้อยหนึ่งวัตต์นะครับติดโหลดนะครับ หลังจากติดโหลดแล้ว ครับไฟเหลือจากติดโหลดแล้วก็หนึ่งร้อยสิบหกโวลต์ นะครับปั๊มตัวนี้ ขับที่หนึ่งร้อยสิบโวลต์ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้เหลือ สองพัน สองพัน รอบนะครับ นะครับ สองพัน รอบ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้ ตอนนี้ก็ยังทำงานนะครับปั๊มก็ยังทำงานอยู่ นะครับถึงแดดจะอ่อนแล้วก็นะครับตอนนี้แดดอ่อนแล้ว นะครับปั๊มก็ทำงาน ติดโหลด ปั๊มทำงานอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ รอบ นะครับ ก็โอเคครับ พอใช้ได้ครับ ไม่ถึงว่าเต็มร้อยเท่าไหร่ นะครับ แผงก็เป็นแผงเก่านะครับ แผงมือสอง นะครับ ไม่ใช่แผงใหม่นะ นะครับ ก็โอเคอยู่ครับ สำหรับ ขับปั๊ม หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ นะครับ น้ำออกสองนิ้วนะครับ <coughs> นี่ครับ แดดอ่อนๆแล้วครับ ตัวนี้ สังเกตได้ครับ ว่าแดดแทบจะไม่มีแล้วครับ แต่น้ำก็ยังไหลอยู่ นะครับ ก็ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มาพามาเยี่ยมชมแค่นี้นะครับ นะครับ ยังไงสนใจคลิปแบบนี้นะครับ ก็ พยายาม กดติดตามนะครับ <laughs> กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับคนทำคลิปอย่างผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ